ความสวยเป็นเหตุ มุก วรนิษฐ์ มุก วรนิษฐ์ ความสวยเป็นเหตุ เสี่ยเสนอเงินเดือน หก หลัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดัง มุก วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์ที่หลายคนยกให้เป็นตัวมัมตึกเจมเลยล่ะค่ะ จะเห็นว่าสาวมุกนั้นงานปังมากเวอร์ มีแต่คนอยากร่วมงานด้วย วันนี้เรามาเจาะลึกอีกเรื่องของเธอ ดาราสาวหลายคนก็เคยเจอเสี่ยมาขอเลี้ยงงานนี้สาวมุกก็ได้เปิดเผยในรายการ ซานิเบาได้เบา บอกว่าเคยมีเสี่ยมาขอเลี้ยงเป็นช่วงที่ถ่ายละคร เรื่องเมียน้อย กระแสเรื่องเมียน้อยมา คนอิน เขาก็มาแบบให้พี่ผู้ใหญ่ในวงการมาติดต่อเราอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใกล้ๆเรานะคะ เป็นเหมือนก็เป็นนักแสดงรุ่นแม่อะไรงี้ เขาจะมาฟีลแบบเขาถามมาอีก จริงๆพี่ก็ปฏิเสธไปแล้วแหละ พี่ก็เลยมาถามเราเผื่ออะไรงี้ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่ถาม มุกก็บอก ขอบคุณนะคะพี่ มุกไม่รับงานอะไรแบบนี้มันเหมือนมาดูถูกเรามาก ที่จำได้นะคะคือเดือนละ สี่แสน บาทเจออยู่สองครั้ง แต่มันไม่ได้จริงๆแม่ พวกนี้เวลาเขานำเสนอ ชีวิตน้องก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ลำบากอะไรขึ้นนะ